สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนพบกับน้องโบโตเต็มวัยแฮมแล้ว คลิปนี้บันทึกไว้เป็นความทรงจำเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยวันนี้น้องโบจะเซอร์ไพรส์อีแม่แต่กี้บอกอีแม่ไปละแม่ วันนี้น้องจะถ่ายคลิปกล่องสุ่มขนม อาบน้ำรอเลยเนอะว่าแม่ก็โอเคโอเคแม่อาบน้ำรอนี่คือกล่องตีน้องโบซื้อขนมมาใส่ขนมมาใส่แล้วก็จะบอกแม่ว่า เออ ได้ซื้อกล่องสุ่มมาเดี๋ยวเรามาสุ่มพอว่าขนมตั้งในมีหยังแต่ว่านี่ น้องโบจะเซอร์ไพรส์แม่ด้วยนี่น้องโบไปซื้อมาแต่เจ้านี่ นี่ทองเส้นนี่น้องอะ รู้สึกว่าแบบทองอะคือของที่อยากให้แม่น้องเคยหันแม่ใส่ทองตอนที่น้องอยู่ประมาณมหนึ่งมสองเนี่ยแล้วก็มาหันแม่ใส่แหมเลยก็เลยคิดว่าเออ อยากซื้อทองให้แม่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเจ้าบางครั้งถ่ายคลิปกินข้าวตัวอีแม่เนาะมีบางคนที่ถามว่าอีแม่จี้จี้เล็มๆมาหยังอีกะบ่ลำกะน้องโบกินลำขนาดแต่อีแม่กินปันบ่ลำอีเนาะลำแต่ลำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่สิ่งอีแม่จะจี้จี้เล็มๆถ้ายิ่งอันไหนที่เป็นหู้ว่าเป็นอะหยังที่ลูกมักซำให้แม่ก็บ่ค่อยกล้ากินก็จะฮื้อลูกตลอดวันนี้น้องโบก็จะฮื้อแม่ เอาไว้สุดเลยบ่เอาไว้ลูก ยัดไว้นี่เจ้าปิดกล่องแล้วเดี๋ยวไปพอรีแอคแม่กันว่าจะเป็นจะได้เจียก็แม่จึงว่าของเล่น ป่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าไปบ้านกันเดี๋ยวเราไปแกล้งเปิดคลิปที่บ้านไปเลยเอาแม่ เอามา อ่าหนึ่งสองสามแม่หนึ่งสองสามเก้าสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดี เก้าสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนพบกับน้องโบโตเต็มไว้แฮมแล้วนี่วันนี้น้องโบสั่งกล่องสุ่มขนมมาซึ่งเขาบอกว่าขนมในเนี้ยคือไอ้หยังคือตายน้องสั่งมากี่บาทสมมุติว่า
หนึ่งพันบาท
ป๊าดปะต้องกัดโอกกัดอกอันนี้สั่งมาสามร้อยห้าสิบบาทถ้าเกิดว่า เขาโจกดีเขาอยากได้ขนมนักต้องบอกก่อนทำไมซื้อกล่องสุ่มขนมมาให้อีแม่เล่นเพราะว่าอีแม่โคตรมากขนมแม่แก้ดีกว่าอะกะแม่มากขนม <laughs> แม่รุ่นโอ
โอ้
้มาเฮามานับเฮามานับแม่แม่โจงมากล่องนี้ว่ามีอหย่างพ่องส่วนใหญ่เป็นขนมขบเคี้ยวเจ้าอ่ะรวมๆสามสี่ห้าอันนี้ร้อยหนึ่งละ
เยอะแยะ
อันนี้อ่ะอีปองมาก
โอ้ ได้ของคุณย่า
คุ้มแล้วแกนี่
โอ้ นี่เห็น
มีมก็แม่
มีลูกมีเยอะเลย โอ้ น้องนี่เห็น
เหมือนแม่ม้วนหมอนในการที่แบบ
โอ้ยม่วนแตะนี่นะ
จกออกมานี่ลูกอมเจ้ามีแหม
เออน้องมี
อันนี้อย่างขนมทองคำอย่างที่เขากินละออนช็อกโกแลต
<laughs> ขนมทองคำ
แม่ลองพอเราของแต่ของผมก็ว่ากองที่เป็นช็อกโกแลตกันน่ะ ของแต้ของปลอม
โอ้โห
ครบพอกะ เขาแง่นบ่แม่
แต่จริงมันใส่กล่องนี่มันใส่ไอ้กับนี่แต่รับนี่น่าจะเป็นของแต้เนาะ
ก็ว่าเขาต้องไปเผาไฟ
น่า
มันเป็นช็อกโกแลตก็แม่ครบปะเนี่ย
ว่าไปเลย
อันเนี้ย
โอ้น้องซื้อหมดกัน
เอาฮื้อ
เอาจะได้บอกเข้าใจ
เอาฮื้อของขวัญที่ว่าไว้ จะซื้อท้องให้แม่บ้าน ลองใส่พอลองใส่พอ แต่แต่แม่ต้องครบพอของแต่ของปลอม
อืมแม่ไปกล้าคบอย่าง บอกคบแค่อย่าง
แต่ลองใส่พอ อันนี้ฮื้อ กันนักก็
น้องเขาซื้อขนมจะมาได้ทองด้วย
อ่ะ ซื้อขนมจะได้ว่าได้ทองตัวเอง กันฮื้อ ซื้อมาฮื้อแต่เนี่ยอันนี้เอามาแกล้งแม่เล่นแต่ซื้อทองฮื้อแต่
โอ้ย แล้วน้องจะมาซื้อให้แม่ให้อย่างนะลูกพอละ นะ
ตลกตรงเก่าอะ
เอ็นดู
ลองใส่พอ
น้องใส่
เดี๋ยวไปเซ็ตถึงพอ
อืม
เนี่ยอ่ะอ่ะกระเป๋ามีตังค์
โอ้ ลูก
กะฮือกะบอกแล้ว
ก็แม่ แม่ก็ฮักน้องนั่นน่ะแล้วก็น้อง น้องต้องฮักภาระสารพัดอย่างไงลูก น้องมาใช่
แม่อู้วะ
แม่กา
มันเป็นอย่างอันนั้นก็คือส่วน เรียนนี่เรียนศิลป์แต่นั่นคือส่วนที่แบบ จัดใจอยู่แล้วซึ่งด้วยความที่ซื้อเส้นเนี่ยคือแบบ คือตั้งแต่แต่เมินพ่อแม่พี่น้องก็จะหันแบบแม่ใส่สร้อยแบบลายประมาณเนี้ย อู้มาได้เราคิดให้คือใส่สร้อยลายประมาณเนี้ยเส้นประมาณเนี้ยแต่ว่าคือหันตอนนั้นแล้วก็คือมาหันนำเลยก็เลยแบบเอออยากซื้อสร้อยเส้นประมาณเนี้ยลายประมาณเนี้ยแล้วก็เอาฮื้อแม่แบบ ใส่อย่างเงี้ยไหนพอละ
ดีเคย
อืมเดี๋ยวเก็บไว้ใส่เส้นเราก็ขอคืน
อ๋อ อ๋ออ๋ออีแม่ บัดใจคือน้องก็ต้องห้ามภาระหลายอย่าง
บ่เป็นหยังอันนั้นก็คือส่วนคนละเลี่ยงกันอันนั้นคนละเลี่ยงกันคือบางความรู้สึกว่าอยากซื้อท้องแม่อย่างเงี้ยซึ่งถ้าเขาซื้อในเทศกาลอย่างต่างๆแม่จะฮู้วันนี้ก็คือว่าบ่มีเทศกาลอะไรอย่างเอากล่องสุ่มขนมมาดูความที่แม่โคตรมากขนมแต่แก <laughs> คือ คือว่าใน
ใน ในปอนั้นก็ไปเลยน้อง
ในกล่องอ่ะในกล่องอ่ะเหลียเหลียกล่องทองอันเดียวอ่ะโบซาแบบดึงมากเนียนมากอันนี้ว่าอันนี้บอกก็มาเอานะแม่จะมาเรียกขนมแล้วเออข้าเจ้าจะกินอย่างดีไอ้อย่างจะอี้อีกอะเป็นไดเป็นไดสอบก็ ย้ำก็
ชอบอยู่ลูก แต่แม่ดูน้องบ่ได้
บาดใจเป็นไง เอาเป็นว่า <laughs> อีแม่กินขนมก่อน สรุปว่าเซอร์ไพรส์อีแม่สำเร็จ mission complete คือสำเร็จลุล่วงสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงแต่อีเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยบ๊ายบายสวัสดีเจ้า